หมิงมาแล้วจ้า
ป๊าพี่หมิงป๊าพี่หมิงตอนนี้แม่เห็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลยป๊า ป๊าจะไปไหน พี่หมิงแม่เห็นไดโนเสาร์เจ้าทีเล็กอะตอนนี้เขาออกมาทำอะไรก็ไม่รู้พี่หมิงตัวใหญ่มากเลย อะไรป๊า
หรือว่า เขาจะได้กินปีโป้
ฮะ
เขาอยากกินปีโป้ พี่หมิง
บ้าไปแล้วป๊า
เฮ้ยมาแล้วอู้เท่า
ตอนนี้เขากำลังเดินมาแล้วพี่หมิงดูสิพื้นสะเทือนไปหมดเลยพี่หมิงไม่ไหวแล้วป๊าตอนนี้เราอะต้องไปหาที่แอบแล้วเผื่อเราจะรอดเลยป๊าไป
ไป
เร็วไป
ไหนอะแม่
แอบที่ไหนดี
ขึ้นที่สูงเหรอ
ขึ้นที่สูงอ่ะไปพี่หมิงป๊าจะพาไปขึ้นที่สูง โอ้ยอันนั้นมันดาวอังคารแล้วป๊าโอ้ยที่สูงป๊าเหรอเนี่ยป๊า
ใช่เฮ้ยพี่หมิงเท้าไดโนเสาร์เท้าไดโนเสาร์หลบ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 ทางนี้นี่เท้าไดโนเสาร์พี่หมิง
ป๊า ทำอะไร
หลบเท้าไดโนเสาร์
เอาเหรอ พี่หมิงแม่ว่า ไดโนเสาร์เนี่ยเขาร้องแปลกๆป๊าเขาร้องแปลกมากเลยนะ
ว่าไงแม่ เขาร้องแบบไหน
จริงๆ กี้กี้
ฮะ
เขาร้องแบบนี้เลยนะหรือว่าไดโนเสาร์เนี่ยเขาร้องขอความช่วยเหลือ
จริงเหรอ แม่ ในเมื่อเขาร้องขอความช่วยเหลือเราก็ต้องไปช่วยเหลือเขานะ
ใช่แต่ตอนนี้แม่ได้ยินเสียงมาจากฝั่งนู่น
ใช่เหรอโอ้ตรงสวนไดโนเสาร์
ใช่ ใช่
ถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปตรงสวนไดโนเสาร์ดีกว่าไปพี่หมิงไปกัน
ใช่ป๊าไป พี่หมิงตอนนี้ไดโนเสาร์วิ่งตามเรามาแล้วหรือว่าเขาอะจะบอกให้เรามาตรงนี้อะพี่หมิง เฮ้ยพี่หมิงไปแล้วพี่หมิงป๊าตอนนี้เจ้าไดโนเสาร์มันตามเรามาแล้วป๊าเฮ้ยป๊าแต่ว่าแม่ ได้ยินเสียงไดโนเสาร์ชัดมากเลย ใช่ หรือว่าเขาจะร้องอะขอความช่วยเหลือจริงๆ อะไรพี่หมิง
ลูกอย่าลืมตัว
หนูเหนื่อยเหรอ
ใช่สงสัยเขาจะตามหาเรื่องลูกเขาหรือเปล่าแม่
ใช่พี่หมิงแม่ก็
นี่น่าจะไข่อะไรอ่ะแม่
เฮ้ยไหนอะไรอะพี่หมิง ไหนนี่คืออะไรอะ เฮ้ย
แล้วนั่นมันคือไข่อะไรอ่ะ
อะไรพี่หมิง
ไข่
ไหนอันนี้เหรอเฮ้ย ไข่อะไรอะ
นี่มีรูปป้ายด้วย
เฮ้ยไข่อะไรอะพี่หมิง
เปิดเลย
หรือว่าจะเป็นไข่ไดโนเสาร์ เฮ้ยข้างในมันมีอะไรอะพี่หมิง เฮ้ยจริงๆด้วยแม่ว่าแล้ว
เก็บไว้ก่อน
อันเนี้ยมันเป็นไข่ไดโนเสาร์เราอะ
เราต้องเก็บไปทีละพองไหมไปเอาไปคืนแม่เขา
ใช่ อะ แล้วตอนนี้หมิงหมิงยังได้ยินเสียงอยู่
ดูนั่นไงไข่
ไหน ไหน ไหนไปลูกปะถ้างั้นอ่ะหมิงหมิงก็ตามไปเลยว่าตอนนี้เสียงไข่เสียงลูกไดโนเสาร์อ่ะร้องมาจากตรงไหนเฮ้ยพี่หมิง ทำไมไข่ไดโนเสาร์ตรงนี้อยู่บนต้นไม้เนี่ยอุ้ยทำไมเขาไข่อยู่บนต้นไม้ได้ป๊า
โอ้ยทำไมไข่นี้ หรือว่าจะเป็นไข่เจ้านกยักษ์แต่ว่าเดี๋ยวป้าดูก่อนมันไม่ใช่พี่หมิงต้องมาแกะดูก่อน
ไหน ไหน อันนี้เป็นไข่อะไรอะป๊า
อุ้ยอันนี้ของเจ้าไทรเซราทอปอ่ะนี่
อ้าวแล้วเขามาไข่บนต้นไม้ได้ยังไงอะป๊า
ใช่ หรือว่าเสียงที่เขาร้องอ่ะเพราะว่าไม่
เขากินพืชเขากินพืช
เจ้านกยักษ์ต้องไปคาบลูกเข้ามาแน่เลยอ่ะ
เฮ้ย
แล้วเอาไปไว้บนต้นไม้อ่ะสิ
เหรอ
ใช่
เฮ้ยป๊า
เอาใส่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 
เอาใส่ไว้ใส่ไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป๊า
เอา นี่
เดี๋ยวพี่หมิง เอ้า ได้ยินเสียงอะไรอีกไหม
ได้ยินเสียงไดโนเสาร์อยู่
ป๊า
อุ้ยเจ้าไทรเซรา
เสียงอยู่บนท้องฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจริงด้วย
เออจริงๆพี่หมิง
พี่หมิงหลบก่อนหลบก่อน
อันนั้นน่ะ เป็นเจ้าน้องยักษ์พี่หมิงป๊าเร็วหลบเอาหลบตรงไหนอะป๊าเร็ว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 เอาพี่หมิงมาเร็วมาเร็ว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 ลูก
เอาตัวนี้
อะไรเจออีกแล้วเหรอ
เอาพี่หมิงเดี๋ยวเร็วรีบมาหลบกับป๊าเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
พี่หมิงเนี่ยเร็ว
ลูกได้ยินเสียงไดโนเสาร์อ่ะป๊าแม่
เฮ้ย เกือบไม่รอดแล้วไม่รอดพี่หมิง เดี๋ยว ตอนนี้
อะไรอะ
ป๊า
ลูกได้ยิน
เราคงจะปลอดภัยแล้วอ่ะ
แม่จ๋าแม่ลูกได้ยินเสียงไดโนเสาร์อ่ะ
หรอหนูได้ยินเสียงไดโนเสาร์อยู่แถวไหนอ้ามิงหมิง
อุ้ย ทำไมเจอเร็วจังเลย
เดินหาสิลูก
นี่
ไหน อ้าว
โอ้ย
ทำไมไดโนเสาร์ตัวนี้มันมาไข่อยู่บนต้นไม้นี่ป๊า
แถมฟักด้วย
เนี่ยเขาฟังแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่น่าล่ะแม่ก็ได้ยินเสียงว่าทำไมอ่ะมันได้ยินเสียงไดโนเสาร์อ่ะร้องอยู่ใกล้ๆเราอ่ะ
โอ้ยืนไม่ถึงยืนไม่ถึง กินนมเยอะๆหน่อยนะลูก
อ่ะไหนป๊าอันนี้มันไข่อะไรอ่ะ
เฮ้ย ไข่แตก
เฮ้ย
ไม่มีทำไข่แตก
ไหนป๊า อันนี้มันคือตัวอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอเขาเรียกว่า อะไรนะอีกัวโนดอนอีกัวโนดอน
ไหนมันเป็นตัวยังไงอะป๊า
ก็คือตัวอีกัวโนดอน
หรอ
ใช่
ไหนแม่ขอดูหน่อย
ยาก
ไหนเพื่อนๆเขาก็อยากดูว่ามันเป็นตัวยังไงอะป๊า
อ้าวทำไมเขาทำท่าเหมือนจะว่ายน้ำเลยอ่ะดูสิ
อุ๊ยอันนี้เขามีปีกไหม
ไม่
ไม่มีปีกอะป๊า
บ้าหรือเปล่าแม่
หรอ
เฮ้ย
ใช่
อุ๊ย
ลูกจำได้ว่ามันมีทีเล็กอยู่
นี่เป็นแบบนี้แหละอีกัวโนดอน ใช่เฮ้ยแต่ว่าได้ยินเสียงอีกแล้ว
เดี๋ยวได้ยินเสียงอีกแล้วเหรอป๊าเฮ้ย
ลูกได้ยินเสียงทีเล็ก
ฮะ
คอยย่องไปนะเพราะว่าเจ้าทีเล็ก
เดี๋ยว ป๊า
อย่านะเจ้าทีเล็กเจอโดนกินตุเย่เลยนะ ต้องค่อยๆย่องไป
เฮ้ย หมิงหมิงบอกว่าได้ยินเสียงเจ้าทีเล็กใช่ไหมป๊า
ใช่
ก็บอกว่าอะไรรู้หรือเปล่าป๊าหันหลังไปแล้วๆป๊าหันหลังไป
อะไรล่ะ
เจ้าทีเล็กอะอยู่ข้างหลังป๊านี่เองพี่หมิงวิ่งแล้วพี่หมิงวิ่งไป
เร็วเข้าเร็ว
มีนาล่ะเร็ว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 ทุกคนตอนนี้เจ้าทีเล็กมันวิ่งตามมาแล้วป้า ป้าไหนนะอะไรลูก
แม่เขามีรูปปั้นให้ดูด้วย
อุ้ย
ใช่รูปปั้นที่ไหนเนี่ยนี่มันของแท้นี่พี่หมิง
อันนี้มันของแท้
แต่ว่าดูสิ
ได้ยินเสียงไหมป้าได้ยินเสียงดังโว้ย
นี่ไง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันคือใช่ไข่เจ้าทีเล็กไหมพี่หมิง
ป้า ไข่เจ้าทีเล็กหรือเปล่าลูกไหนดูสิ
เพาะด้วยเหมือนกัน
เขากำลังฟักตัวแล้ว
ฮะเอ้
โอ้ย
ย
ฟักแรงจังเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงๆด้วยป้า
อุ้ย
เป็นเจ้าทีเล็กจริงๆด้วยโอ
นี่ ทำไมตัวเขาดำข้นาดนี้เอ๊ะใช่แม่เขาเหรอเนี่ยหรือว่า
ย อันนี้มันสีส้มนะส่วนตัวนี้
มันไม่ใช่แล้ว
มันเป็นสีดำ
งานพี่หมิงมีวิธีทำให้เขา กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ
ไม่ค่ะพิการ
ไม่ใช่พิการหรอกลูกอ่ะประกอบผิด
หรือว่าถ้างั้นอ่ะเราก็มาประกอบให้เขาใหม่ดีกว่าป้าแล้วทีนี้พอเราประกอบเสร็จใช่ไหมป้าเราอ่ะก็พาเจ้าไดโนเสาร์ทั้งหมดเนี้ยไปปล่อยที่ไหน
ได้มา เอามาแม่ ปล่อยลงน้ำ
ไปปล่อยในป่าไงป้าเขาก็จะได้กลับไปหาพ่อหาแม่เขาไง
ได้มา
ใช่อ่ะพี่หมิงถ้างั้นอ่ะ
พี่หมิงมาช่วยกันดีกว่า
เราก็มาช่วยกันดี พี่หมิงเฮ้ยในที่สุดอ่ะ
นี่ไง ในที่สุดเขาก็กลายมาเป็นไดโนเสาร์สมบูรณ์แบบแล้วนี่แหละ
ว้าว สงสัยเขาต้องดีใจมากแน่นอนเลยป๋าเพราะว่าเราอ่ะทำให้เขาว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
ใช่ สรุปว่าเขาไม่ใช่ไดโนเสาร์พิการนะครับเพื่อนๆเขาเป็นไดโนเสาร์ที่หมิงหมิงประกอบผิด
<laughs> แต่ตอนนี้เราก็มีไดโนเสาร์ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย
ตอนเนี้ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเพื่อน
ขาดอีกตัวหนึ่ง
ได้ยินเสียงอะไรไหม
จริงด้วยป๋าไม่ใช่ว่าเสียงอะไรหรอกป้าเห็นอยู่บนหัวเราหรือเปล่าเหมือนคอเขาอะตกจะดมหัวเราเลยอะ
ไม่ใช่ จริงเหรอแม่เฮ้ย
เฮ้ยจริงป้า
ตายแล้วน้ำลาย
นู่นไงเฮ้ยน้ำลายเขากำลังจะหยดมาเฮ้ย
ทีเล็กเหรอ
หรือว่าเขาจะเป็นเจ้าไดโนเสาร์คอยาว
เจ้าคอยาว
หรือถ้างั้นน่ะเราอะ
ข้าวโยนมาแล้วน้ำยาย
ถ้างั้นน่ะตอนนี้เราต้องไปตามหา
แต่ว่างั้นตอนนี้ปาได้ยินเสียงเขาแล้วแหละเดี๋ยวเรามาตามเสียงเขาไปเลยดีกว่าปาว่าน่าจะอยู่ข้างหลังแม่นี่แหละไม่ไกลหรอกจริง
โอเค
เอาน้องไดโนเสาร์มาให้ด้วย
ถ้างั้นน่ะเราก็ไปอ่ะพี่หมิงก็เก็บน้องไปด้วยเลยเดี๋ยวเราก็จะพาน้องไปปล่อยที่ป่านะลูกนะ
ไปเก็บน้องไปด้วยก่อนเก็บน้องไปด้วยก่อน เก็บน้องไปด้วยก่อนเก็บน้องไปด้วยก่อนไป
โอเค ไป ไหน
แม่รู้ไหมทำไมลูกถึงต้องจับทีเล็กแบบนี้
ไหน
อุ้ยพี่หมิงทำไมต้นไม้มันอันใหญ่จังเลยอะดูสิ
ลูกเข้าไปได้จ้ะ
อุ้ย จริงเหรออุ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยแต่ตอนนี้ป้าต้อง
ที่ไหนได้ปลาต้องยืนแล้วแม่
ป้าถ้างั้นตอนนี้รีบแล้วอ่ะเพราะว่ามันร้อนใหญ่เลยอ่ะใช่แต่มันได้
จริงเหรอ ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไง
หรือว่าจะอยู่เฮ้ยไหน
เฮ้ย นี่เอง
อุ้ย
อุ้ย
จริงๆด้วยพี่หมิงอันเนี้ย
แต่ว่าไข่เขาแตกแล้วนี่พี่หมิง
ใช่ทำไมไข่เขาแตกอะป้า
ใช่ไข่ไดโนเสาร์เขาแตกแล้วแหละนี่ไง
ถ้างั้นน่ะเราก็ปล่อยตรงนี้เลยก็แล้วกันพี่หมิงสงสัยลูกเจ้าไดโนเสาร์คอยาวเนี้ยอยากออกเต็มทีแล้วว่าเขาก็เลยไข่เขาก็เลยแบบแตกไงป้า
ใช่แล้วแหละแม่ แต่ว่าไดโนเสาร์ชุดนี้เป็นแปลกๆอยู่นะ
ไหนป้า
ขาหลังกับขาหน้ามันสลับกัน
<laughs> ปล่อยลูกไดโนเสาร์เรียบร้อยแล้วนะป้าแล้วทีนี้สงสัย เดี๋ยวเขาก็จะกลับไปหาแม่เขาแล้วเย้สงสัยเขาดีใจใหญ่เลยอะป้าเย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับเพื่อนๆไดโนเสาร์ไม่มีจริงหรอกนะครับมีแค่ในหนังในละครใช่ไหมพี่หมิงถ้าอย่างงั้นฝากเพื่อนๆ
้
กดติดตามช่องAmingmingTVนะคะปุ้ยปุ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะบุย
บุยบุย